หลวงตาเชื่อนะหลวงปู่คือหลวงปู่ทวด
หลวงปู่คือหลวงปู่ทวด
ท่านเคยเล่าให้ฟัง
ครับ
ท่านบอกจากหลวงปู่ทวดมาถึงข้าเนี่ยสี่ชาติท่านบอก แต่ท่านไม่บอกว่าระหว่างหลวงปู่กับท่านเนี่ยมีชาติไหนมั่ง เองไปดูเอาก็แล้วกันท่าน
ครับ
พิสูจน์ได้ท่านบอก
อืม
ทุกอย่างพิสูจน์ได้ พุทธศาสนานี้พิสูจน์ได้ ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยพุทธศาสนา มีพุทธะ มีธรรมะมีสังฆะ พุทธะก็มีพระพุทธเจ้าสี่องค์ สี่ระยะปัจจุบันปัญญาธิกะ องค์ก่อนศรัทธาธิกะองค์ข้างหน้าวิริยะธิกะ แล้วก็มีพระปัจเจกมาอยู่ระหว่างกลางแค่นี้ ตรัสรู้เอง ไม่สอนใครแล้วก็มีผู้ที่ไม่เกิดคือพระอรหันต์ก็มาจากพุทธะมีแค่นี้ไม่มีอะไร เองต้องเข้าใจทั้งหมด ไม่มีอะไรต้องเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด ต้องฝึกทั้งหมด ไม่ฝึกไม่ได้